สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่าย พี จี เบ็ดเหมือนเดิมนะครับเนาะเอาพี่น้องเอ้ยมาเล่นเกมสร้างนะครับเป็นเกมสร้างนะครับเนาะ มาครับผมทุน สามพัน เบ็ดหกสิบเลยแล้วกันเนาะเทอร์โบ พันรอบยาวๆครับผมไป ยังบ่เสาเลยครับพี่น้องเอ้ยเหาะเป็นรอดไหนนะครับผมนะ ที่บ่ได้เฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับเนาะก็เป็นแนวนี้แหละครับผม <laughs> เป็นร้อนในนะครับผมนะ เว้าดุบ่ได้นะครับเจ็บลิ้นนะครับเจ็บกกลิ้นเนาะครับเนาะ <laughs> ขนาดบ่ค่อยเว้าดุเลยเนาะ <laughs> ก็รับชมเพื่อความบันเทิงก็พอนะครับเนาะ มาเรื่อยๆครับผม กับเกมสร้างนะครับ โอ้ยเจ้าก็เสียงหล่อเลยดิ <laughs> โอ้ยก็ข่อยเว้าได้เท่านี้เนาะปกติข่อยก็ตะโกนใส่ไมค์นะครับผมนะ หลังๆมานี่ที่ไม่ตะโกนใส่ไมค์เพราะ ผมเป็นร้อนในนะครับผมเป็นร้อนในครับผม น่าจะเข้าใจกันดีเนาะครับเป็นร้อนในที่ลิ้นนี่เนาะ <laughs> ว่ามันเป็นจังไดนะครับผมนะ ไปก็เอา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  ว้าวเข้าเดี๋ยวทุนก่อนสิเบิดแล้วเมีย อ้ามคือดูดคักดูดเนี่ยแท้ ดูดเพราะปานน้ำประปาแท้ <laughs> เบิ่งกันไปเนาะครับเนาะ อู้เจ็บลิ้น <laughs> มันบ่เสาอยู่นี่โอ้ยข่อยละซังหลายนะครับผมนะ จักอีหยังเนาะชีวิตข่อยนี่ <laughs> เดี๋ยวรอให้ร้อนในข่อยเสาก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยเต็มเคียงนะครับเนาะ <laughs> มันเป็นจังซี่อีหลีนะครับบ่แม่นเว้าเล่นเด้อพี่น้องเอาเต็มเครื่องครับผมเก้าร้อยเน้นๆครับผม เอ้ย ก็สวัสดีคนยังไม่ทันได้นอนเหมือนเดิมนะครับเนาะส่วนตัวข่อยก็ยังไม่ทันได้นอนนะครับผมนะ นอนปวดลิ้นอยู่นี่แหละครับผม <laughs> ก็เลยแบบว่าโอ้เอาสักหน่อยแล้วกันนะปั่นสักหน่อยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ทุนเราก็หายไปเอ้าเต็มเคียงครับผมเข่าโบนัสแล้วครับพี่น้องเลย กำลังที่จมหาเนาะครับเนาะเข่าพอดีเลยนะครับผมนะอ่ะ มาลุ้นกันนะครับว่าสร้างสิใจดีบอนะครับ หรือเฮาซีมาเลี้ยงสร้างนะครับผมนะ เออไปเพียงสละครับผมจังสิพันสี่ครับเมกา โอเคไหลมาสวยครับพี่น้องครับคูณสี่ไปดอกนี้ครับผม ไปเอ็มเครื่องครับผม เกมนี้ก็ดีอยู่เด้สะ จะบังสุดท้ายมันเจอช็อตใหญ่ๆนะครับเจอช็อตใหญ่ๆแล้วคูณเราเยอะๆเนี่ยก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับโอเค ได้อยู่ สวย big win นะครับเนาะ จังใดก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดนะครับผมนะ มานั่งฟังคุณเป็นร้อนในพูดก็ยังดีนะครับ <laughs> ก็ซาบซึ้งในแทบล่องดากหนึ่งทีนะครับเอาซาบซึ้งในล่องดากแล้ว <laughs> ไปกันเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ย ข้อยก็อยากเห็นคลิปให้เบิ่งหลายๆคลิปอยู่แต่ว่า ข้อยเว้าแล้วมัน มันเคียงลิ้นไหมมันเว้าแล้วมันเคียงลิ้นไหม พอเว้าดุๆไปก็จะกัดลิ้นเจ้าของเป็นอีกเสียบาทที่นี่ <laughs> เลยสิบ่เซาเป็นเด้ โอเคจบเท่าไหร่สามพันนะครับโอ้ยเบ็ดหกสิบแตกสามพันนะครับเนาะอ่ะไปกันต่อครับผม แต่ก็ยังมีกำไรอยู่เนาะครับเนาะ เอาเต็มอย่างนี้ครับผมเฮ้ยเบิ้ลสองเลยเหรอรอบนี้สิบห้า spin ด้วยเอาดิครับ เอาดิครับ scatter สี่ตัวครับพี่น้องเอ้ยเอาแล้วไง มีลุ้นครับพี่น้อง <laughs> เอ้ โอ้ย free spin อีหลีตัวนี่แม่ห้าขวบมึงเอ้ยบ่ได้หยังเลยวะ ข่อยด่าเกมเด้อบ่แม่นด่าท่านผู้ชม <laughs> อย่าเข้าใจผิดกันเด้อ <laughs> โอเค ร้อยคูณสี่เอ้ยร้อยคูณสี่ก็สี่ร้อยหั่นตัว เอาคูณหกแหละครับผม โอ้เจ็บอีหลีเลยเป็นน้องบ่เว้าเล่นเด้อเจ็บอีหลีเลยลิ้นเนี่ยเวลาเฮาเว้านี่แหม บ่ต้องรีวิวหยังหลายดอกเกมมื้อนี้อีหลี เซียนกันหมดแล้วนะครับเข้าหมวดเซียนกันหมดแล้วนะครับผม <laughs> บ่ต้องอิหยังยากเลยครับผม บ่ต้องแนะนำหยังมากมายเลยนะครับผมนะเข้าหมวดเซียนกันเบิดแล้วเนาะครับเนาะอเมริกานะครับ <laughs> เอามาครับพี่น้องเอ้ย อุ้ยเกือบคูณสีแบบไปเครื่องครับผมอเมริกาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย <laughs> มาดีครับมาดีครับรอบนี้ เอาคูณสิบแล้วครับพี่น้องเอ้ย สิบคูณหกสิบสี่ก็หกร้อยสี่สิบเนาะครับเนาะไหนอยู่ เอาว้าวอีก เอาว้าวอีก โอ้ยห้าขวบมึงเอ้ยสิบคูณสิบวันนี้แม่ก็ได้ยี่สิบเออเออเดือนร้อยนึง <laughs> โอเคครับผมก็รอบนี้ก็จบไปที่ สี่พันสองร้อย เลยแล้วกันนะครับโอเคก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับ ไปหาเหรียญน้ำไม้กันดีกว่าแล้วครับพี่น้องเนาะก็ทุน สามพัน แตกมา แปดพันหกร้อย ก็เอาละนะครับผมนะ ก็เข้าโบนัสสองรอบติดนะครับก็ฟุกไปหนึ่งทีนะครับเนาะ ไปหาเหรียญแนวใหม่กันครับพี่น้องเอ้ยไปไปไป